ส่งผมไปแล้ว Hi โอ้ มาทำตามสัญญาครับ แต่ว่า เฟิร์สเขาจะอยู่หรือเปล่านะ เป็นไงกันบ้างครับไลฟ์เมื่อกี้ เตะบอลเหรอครับได้สิครับมาสิฮะอยากเตะบอลเหมือนกันฮะคุณณโตะชิล ไหนนกก็อยากกินนกอยากได้ต้นไม้โอ้โห สวัสดีทุกคนนะมาตามสัญญาขอโทษด้วยฮะที่เมื่อกี้มันอาจจะเกิดผิดพลาดนิดหน่อยเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิด Instagram มันไม่ได้ใส่ซิมอาจจะโทรไม่ได้หรือว่าเป็นเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าเป็นเวอร์ชั่นเก่าอะไรเงี้ยแต่มันเนี่ยผมว่าผมอัปเดตแล้วนะ สวัสดีฮะ เราจะมาท้าคนคนหนึ่งกันนะฮะวันนี้ Hi everyone สวัสดีครับสวัสดีครับ Hi from Italy ครับสวัสดีครับ เมื่อกี้เป็นไงกันบ้างครับ ใครอยากได้โค้ดส่วนลดอะไรบ้าง เอาอีกแล้วจะบอกว่า Shopee สิบ สิบเนี้ย วันที่สิบเดือนสิบเขาเรียกว่า brand festival เนี้ยจัดได้ใหญ่โตมากเลยนะ รู้ไหมใหญ่โตอะไร <laughs> ทายมาสิว่าใหญ่โตอะไร ใหญ่โตมโหฬาร ไม่โอเคเลยนะครับคุณเชอรี่ แม่ผมมาแล้วแม่เจนเวยมาแล้ว เป็นไงกันบ้างครับเมื่อกี้ มีใครรอส่วนลดไหนกันบ้าง แฟนคลับจากใต้ครับสวัสดีครับ ซินเจ้า เมื่อกี้ยังมีคำถามอยู่ดนตรีต้องมาแล้วอ่ะใส่เพิ่มมาสิ ระหว่างรอ เผื่อคุณเฟิร์สเขาจะแบบว่าหลงๆมาดูบ้างเราก็ได้แบบปุ๊บปั๊บคอเขาเลย สวัสดีครับ Love you Leo เข้ามากันเยอะเลย มารอกันอยู่ใช่ไหมตั้งแต่ไลฟ์ หนุ่มสาว ขอเพลงได้ไหมคะ ขอเพลงอะไรดีฮะ คุณเซ้ง คุณเซ้งกินข้าวหรือยังคะ ดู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  เพลงรอเหรอ เพลงรอนี่ของใคร พี่แฟด <laughs> กดหัวใจกันไปเลยงงๆนึกว่าไม่ใช่ไลฟ์ของ Shopee นี่แอดมิน Shopee เขาน่ารักมากเลยนะ เขา เขาลดให้จากห้าล้านเหลือแค่สามล้านสามเลยนะ เราอาจจะได้เห็นผมกับเฟิร์ส เขาเรียกว่าเราจะได้เห็นผมกับเฟิร์สไลฟ์คู่กัน หรือว่าจะได้ร้องเพลงกันยาวกว่านี้นะ ทันใน Shopee กันไหมครับ อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวเซ้งจะร้องเพลงหัวใจใกล้เธอใช่ไหม เดี๋ยวเรารอดูเลยว่าเซ้งจะร้องไหมแฟนของเรา ขอเพลงไอแดงนั้นเป็นนักสู้ สวัสดีครับพี่พุทธ เป็นจังได ตอนนี้นะครับก็สงสัยว่าผมมาไลฟ์ทำไม เพราะว่าผมมารอคนคนนึงอยู่ ซึ่งพรุ่งนี้เขาจะมีไลฟ์นะครับใน Shopee ผมผมจำเขาเรียกว่า มาท้าดีกว่า มีหนึ่งคำท้าที่จะมาท้าเขา ติดตามพี่ช้างแต่ได้แดงค่ะ ขอบคุณนะครับ ล่าสุดที่ผมลงรูปซานโชแล้วซานโช มีคนวาดรูปซานโชเป็นแบบว่า <laughs> เป็นวิสินด้วยอะซานโชตอนผมยาวอะไรเงี้ย พี่จาชื่ออะไรคะ อยากถึงวันศุกร์แล้ว เป็นไงบ้างมีใคร ใครดู อี พี เก้าแล้วเป็นไงกันบ้างครับ เห็นผมเข้าไปอ่านใน Twitter นะ เห็น เห็นเขาเรียก เห็นทุกคนบอกว่า อยากได้เลโอ ทุกคนว่าเลโอมีจริงไหม ซานโชมาจากไหนล่ะครับ หมายถึงชื่อซานโชเหรอครับ ชื่อซานโชมาจาก เอ่อ มาจากนักบอลคนหนึ่งครับ ที่รอมานานมาก ก็เลยชื่อซานโช แต่จริงๆตอนนี้ไม่ค่อยอยากพูดถึง เพราะว่าทีมบอลกำลังไม่ค่อย ไม่ค่อยไปรุ่งอยู่ ร้องเพลงให้ฟังหน่อย ก็เมื่อกี้ร้องไปแล้วไงครับในไลฟ์คุณเจนเวย ร้องไปแล้วในไลฟ์ไง ถ้าเกิดอยากฟังอีกก็ต้องรอดูในไลฟ์คู่อาจจะได้ร้องยาวกว่านี้ด้วยนะ มีจริงค่ะก็น้องใจไง อย่างที่ผมถามไปในไลฟ์ว่าทุกแบบทุกคนชอบคิดว่าผมชอบฉากไหน ชอบฉากไหนของ อาตอนที่อยู่แกลเลอรี่แล้วกันเขาเรียกว่าชอบไม่ได้ชอบฉากไหนดีชอบรูปไหนมันจะมีรูปรูปหนึ่งที่แฝงอยู่ผมรู้สึกว่าแบบ มองแล้วแบบว่าชอบมาก อื้อหือ เน้นกันกีตาร์ ขอเฟิร์สได้ไหม มีใครรอดู อี พี สิบกันอยู่บ้างฮะ ทุกคนว่า E สิบ อี พี สิบจะเป็นยังไง จะเป็นแบบว่า happy หรือว่า จะเศร้า หรือว่าจะมีอะไรเข้ามาอีก ที่เฟิร์สอยู่ข้างหลัง เจอคลิปพี่จาเล่นเปียโน <laughs> จริงๆผมเล่นเปียโนไม่ค่อยเป็นนะ แต่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบว่า อยากเล่นเป็น แต่ว่า อืม เขาเรียกว่ายังไม่เคย ยังไม่เคย ยังไม่เคยเอามาฝึกมากกว่า แต่รู้สึกว่า ชอบเปียโนนะอะไรเงี้ย แต่คือเราไม่มีไง เราก็เลยอาจจะไม่ได้ฝึกกีตาร์มันหาง่ายกว่าอะไรเงี้ย spoil เลยครับ spoil ไม่ได้สิ happy happy อะครับ มีคนนอกบทหรือเปล่านะเรา <coughs> เล่นให้ฟังสักเพลงเหรอ เมื่อกี้ทุกคนว่าเพลงอะไร ผมเล่นใหม่อีกรอบเหมือนกัน ไปไม่ถูกเลย พี่จาเล็กทำตัว แม่แกงหนูอีกแล้วเหรอ อย่าลืมนะฮะวันที่สิบเดือนสิบเราต้องไปแย่งคอยกันแล้วนะฮะ มีหลายอย่างมากเลยเนี่ยสิบเดือนสิบเขาเรียกว่าแบนแบน sale festival Shopee นะอย่าลืม อุ้ยมีคนตอบถูกหนึ่งแล้วเพลงมุม อยากกินขนมปัง ขนมปังกระเทียมของคุณพีจังเลยค่ะ อุ้ย ใช่ครับจริงๆเพลงมุมเนี่ยเป็นเพลงที่แบบว่า เป็นเพลงที่แบบว่าผมเล่นเป็นเพลงแรกๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่า ทั้ง ตอน intro เก่าหรือว่าเป็นเพลงที่แบบใช้เป็นดนตรีอะไรเงี้ย เน็ตไปแล้วเหรอ พูดภาษาไทย พูดภาษาไทย เอาอีกแล้วนะ ล่าสุดไปเที่ยวที่ไหนมานะคะ ไปเที่ยว เขาเรียกว่าไป ไปน่านมาครับ หรือไปหลายที่เลยไปดอยสะกาดไปสปันใครเคยไปสปันไหมฮะสปันน่าจะดังอยู่นะ แฝดไปแล้วเหรอแฝด แฝดจะให้ร้องเพลงอย่างเดียวเลยนะ ใครอยากฟังเสียงแฝดร้องเพลงบ้างครับ อยากให้พี่จาลองพูดใต้ดู พูดใต้เหรอแหล่งใต้เหรอใช่ไหมเขาเรียกกันว่าแหล่งใต้ใช่ไหมครับ แหล่งใต้ Can you say shit ได้ ถ้าพี่เฟิร์สมาเที่ยงคืนไม่เป็นไรครับเราก็รอจนกว่าเขาจะมาแล้วฮะ ใครเคยไปน่านบ้างครับ เต้นโชว์อะไร แม่เคยไปน่านหรือเปล่า เต้นโชว์อะไร ผมรู้สึกว่าผมไปน่านแล้วรู้สึกว่าแบบเหมือนได้ refresh ตัวเองอะ แบบน่านคือทุกคนจะเห็นว่าอย่างที่บอกว่าสปันมันดังใช่ไหมทุกคนก็จะเห็นแบบว่าเห็นวิวแบบนาสีเขียวๆ แล้วก็แบบเป็นภูเขาสูงพื้นหลังเงี้ยซึ่งเราจะไม่ค่อยได้เห็นกันใช่ไหมว่าข้างหน้าข้างหน้าข้างล่างเป็นนา แต่ว่าแบบ เราจะเห็นเป็นเขาสูงๆแล้วผมก็แบบขึ้นไปแบบเขาเรียกก็บน เลยสปันขึ้นไปอีกอ่ะ มันเป็นแบบ เขาเรียกว่าบ้านห้วยโทน ซึ่งอันเนี้ยสวยมาก พี่ สวยมากสวยแบบเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยอ่ะอยากให้ทุกคนแบบเดี๋ยวผมจะพยายามเดี๋ยวผมจะลงแล้วกันเดี๋ยวผมจะลงให้ดูว่าเป็นยังไง แต่อยากจะบอกว่าไปน่าน ไปน่านมาเนี่ยวิ่งทุกวันเลยไปวิ่งแบบ วิ่งที่ ในเขาเรียกว่า ในเส้นทางอะหมอกหมอกลงอะไรอย่างนี้เลย พี่จะไปวังน้ำปัวหรือยังคะเหมือนผ่านมาแล้วนะครับผมไปแวะบ่อเกลืออะไรอย่างเงี้ยมา เขาลูกไหนล่ะคะเอาอีกแล้วนะคุณเชอรี่ ใครเคยไปบ่อเกลือบ้างครับ บ่อเกลือเนี่ยมันจะเป็นแบบว่า คือ น่านเนี่ยเขาจะอยู่อารมณ์แบบเหนือเหนือหน่อยใช่ไหมแต่คนก็คงสงสัยว่าทำไมมันถึงเขาถึงทำไมถึงเขาเขาต้องมีเกลือ ซึ่งข้างข้างใต้ข้างใต้ของน่านนะเขาจะมีจุดหนึ่งที่เขาเรียกว่าบ่อเกลือเนี่ยซึ่งมันจะอยู่ลึกมากลึกแบบลึกอยู่เราสามารถตักน้ำขึ้นมาแล้วเราก็สามารถทำการแบบ อ่าปฏิกิริยาทางเคมีนั่นแหละครับทำให้ทำให้มันมีเกลือทำให้มันเป็นเกลืออย่างเงี้ยแต่เกลือเนี้ยจะไม่มีไอโอดีนเราต้องไปเติมไอโอดีนเสริมซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดเด่นของน่านเหมือนกันนะซึ่งทุกคนคิดดูสิว่าแบบ อ่าที่น่านเนี่ยอยู่เหนือไม่มีน้ำทะเลแต่ทำไมข้างล่างถึงเค็มและสามารถทำเป็นเกลือได้ อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยแบบว่าก็เลยว้าว เฟิร์สอยู่ไหมนะทุกคนทุกคนไปตามเฟิร์สเร็ว บ่อเกลือยังไม่เคยไป <laughs> กัดก้อนเกลือ ไม่หรอกครับ Love you from Indonesia Love you from มาครับ เคยมาใต้ไหมคะใต้แหละครับเหมือนผมเคยไป เคยไปหลีเป๊ะครับแต่ว่าไปไปแวะสุราษฎร์ก่อนอะไรเงี้ยไปแวะ สุราษฎร์รู้สึกตอนนั้นนั่ง นั่งรถ นั่งรถไปด้วยแล้วก็ไปหลีเป๊ะข้ามเกาะไปเกาะหลีเป๊ะแล้วก็เคยไป เกาะ เกาะสมุยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะในว่าต้องก็ไปลงที่สุราษฎร์อะไรก่อนแล้วก็ไปต่อเรืออะไรเงี้ย หลีเป๊ะตอนนั้นคือแบบสวยมากเลยแบบ ผมจำได้เลยว่าผมไปเล่นน้ำกับเพื่อนอะไรเงี้ยไปพายเรือกันนะแล้วก็ทำแว่นตก ไปตรงปะการังตรงตรงที่แบบว่าเป็นโขดปะการังเงี้ยปะการังแบบเยอะมาก ปะการังก็จะมีแบบ เขาจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรหอยเม่นหอยเม่นที่แบบแหลมๆอ่ะ แล้วแว่นผมที่เอาไว้กันน้ำดำน้ำอ่ะตกลงไปแต่เราต้องเก็บไม่น่าจะโดนโรงแรมปรับเพราะมันเป็นของโรงแรม ผมกับเพื่อนก็เลยต้องแบบดำลงไปแบบลงน้ำแล้วก็ดำลงไปเก็บอะไรเงี้ยซึ่งเป็นแบบเป็นเขาเรียกว่าความทรงจำที่แบบสยองอยู่นะ ดำลงไปแบบ เขาเรียกว่า ดงดงหอยเม่นเลยก็ว่าได้อะซึ่ง ไอพิษของหอยเม่นเนี่ยเวลาโดนเนี่ยมันจะทรมานมากเพราะว่าไอเข็มของมันจะเข้าไปในเนื้อเราต้องใช้อะไรทุบๆๆมันถึงจะออกมาอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าโดนไปเจ็บแน่นอนแต่ว่าโชคดีที่เราแบบรอดมาได้ไงก็ไม่รู้ไม่ว่าไม่โดน ก็เลยแบบว่าโชคดีไป ประสบการณ์การไปใต้ครับครั้งแรกก็เอาเลย อีกสิบวินาทีเธอจะเป็น ไหนเคยใครเคยไปเที่ยวไหนกันบ้าง ช่วงนี้เห็นคนไปเขาใหญ่กันเยอะใครไปเที่ยวเขาใหญ่แล้วบ้างครับ ตื้อดื้อ หลีเป๊ะสวยใช่ครับแต่ผมไม่ได้ไปมาหลายปีแล้วนะหลีเป๊ะเนี่ย หลีเป๊ะเขาจะมีหาดเลยนะหาดที่เป็นหินเนี่ยเขาเรียกว่าหาดหินงามหรือเปล่าไม่รู้ คือแบบว่า สวยมาก แต่ผมไปตอนนั้นร้อนมากเลย แดดแรงมาก อ๋อแล้วก็ละก็ ไปใต้ล่าสุดก็ได้ไปกระบี่ครับก็ก็ สวยมากเลยเนาะผมไปไล่เลมาไปอยู่ไล่เลมาก็รู้สึกว่าแบบเราได้ไปดู วิถีชีวิตเขาก็จะมีแบบว่าคนที่อยู่ที่นั่นอะไรเงี้ยตอนเย็นเขาก็จะออกมาเล่นเขาเรียกว่าจานล่อนกัน เราก็เห็นจานล่อนแบบเราก็ไปนั่งดูเขาเล่นจานล่อนมันดูเหมือนไม่มีอะไรนะจานล่อนจานล่อนอ่ะแต่เราก็แบบนั่งอยู่เป็นชั่วโมงเลยนั่งแบบนั่งดูเขาแบบปาจานล่อนกันอะไรเงี้ย พี่จาทำจมูกหรือเปล่าคะไม่ได้ทำครับโอ้ คำถาม เฟิร์สอยู่ไหนเนี่ย ทำ thesis อยู่เนี่ย ขอชื่อ ไอ จี พี่จาหน่อยค่ะ ไอ จี พี่จาเหรอเดี๋ยวพี่จาขอคิดก่อนนะ อ่า J J A A J A A ครับ อย่าลืมไปติดตามนะครับ First like if touch with nature adoption people like deserve all the protection ใช่ ใช่ครับ ใครเอฟต้นไม้ไม่ทัน ดูไลฟ์ยังไงคะยังไงล่ะ ดูไลฟ์ยังไง คุณดูเหมือน เอาอีกแล้ว ช่วงนี้โอ้ใช่ เพราะว่าช่วงนี้ผมก็จะอยู่กับแบบว่า ลงรูปเกี่ยวกับธรรมชาติบ่อย จริงๆก็ มีหลายนะแต่ว่าช่วงอาจจะเป็นช่วงนี้แหละเพราะแบบว่า ได้ ได้ไปอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งน่านนี่ผมไปครั้งแรกเลยนะแล้วก็ประทับใจมาก เพราะว่าได้เห็นเขาที่แบบ สวยมาก สวยเหมือนแบบ อยู่ในรูป มันแบบว่าเหมือนอยู่ในรูปแบบหน้าจอหน้าจอคอมเลยแบบ Windows สิบ อะไรเงี้ยเขาจะมีภาพอะไรนั้นให้อ่ะ คือมันสวยได้แบบคล้ายๆกันเลยอะไรเงี้ย เดี๋ยวจบจากนี้ผมว่าเดี๋ยวเข้าไปอ่านใน Shopee X จาพัชระหน่อยเนี่ยดูซิว่าคนที่อยากได้คูปองอยากได้ ส่วนลดอยากได้ส่งฟรีหรือว่าอยากได้ ได้ทองคำแท่งเนี่ยหนึ่งสลึงเนี่ย พอได้ไปแล้วอยากเอาไปทำอะไรกันอยากเอาไปซื้ออะไรกัน พี่จาใส่นิ้วข้างขวา <laughs> พี่จาใส่แบบใส่มันพอดีนิ้วไงแหวนมันแบบ มันวงอาจจะแบบถ้าเกิดใส่นิ้วกลางมันแน่นครับก็เลยแบบใส่นิ้วใส่นิ้วนางข้างขวามันก็เลยแบบว่า พระเจ้าเอาอีกแล้วเหรอพระเจ้าตากแล้วใครเก็บเนี่ย คำเป็นมุกที่ใหญ่โตมาก ใหญ่โตมโหรีมาก สวัสดีครับ Call Me by Your Name ใช่ผมดูเรื่องนี้แล้ว Call Me by Your Name ก็แบบ มันเป็นหนังที่รู้สึกว่าแบบ นะ มันเหมือนมี symbolic ในการเรียกชื่อกัน แล้วมันก็แบบทำให้มันลึกซึ้งอะ เอลิโอ ช่วงนี้ใครมีซีรีส์หรือหนังแนะนำบ้างครับ เห็นช่วงนี้เขาดู Squid Game กัน แต่ว่าผมยังไม่ได้ดูเลย ดูกันหรือยังครับ Squid Game สวัสดีครับ งูเห่าไหม งูเห่าพันธุ์อะไร โอเค งูเห่าพันธุ์พิทบูครับ พี่จาอยู่กับใครเหรอครับ อยู่กับ อยู่กับน้องกีตาร์ฮะ น้องซันโชอยู่อีกต้นหนึ่ง หาดูต้นไม้ทัน โอ้ย น้องจูนมาแล้ว อยากกินน้ำมะพร้าวจัง เฟิร์สมาแล้วนี่ เขาคงยังไม่รู้ว่าเรากำลังจะท้าอะไรเขา <laughs> อันนี้แปลกๆนะ หนังเดียวที่อยากดูคือหนังหน้าพี่จา แปลกๆนะเนี่ย
ผมขอใส่ฟิลเตอร์ก่อนผมขอใส่ฟิลเตอร์ก่อน
โหอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อุ้ยน่ารัก
สวัสดีจ้า
ขอดูรอบห้องหน่อยดิ
ไม่ให้ดูห้องรกมากนี่แบบผมวิ่งมาเลยนะคุณ
อุ้ยห้องรก กำลัง หรือเปล่าเนี่ย
อะไรนะ
ห้องรกเขากำลังอยากให้เราไปช่วยเก็บอยู่หรือเปล่าเนี่ย ทำอะไรอยู่อ่ะ
จะบอกว่าเพิ่ง เมื่อกี้ไปตลาดมาเมื่อกี้ไปตลาดห้วยขวางมา แล้วพอดี รถมอเตอร์ไซค์หมด
ถึงว่าเห็นมีคนเขียนว่าเจอพี่เฟิร์สที่ตลาดค่ะ
จริงปะเนี่ย
เออเขาบอกว่าซื้อ เขาบอกพี่เฟิร์สซื้อปลาทับทิมอยู่ เอาไปปล่อยเหลือไป
ไม่ใช่ อ่ะมั่วแล้วคุณมั่วแล้ว ผมไปซื้อผมไปซื้อนี่มาซื้ออะไรวะ เอ่อหมูทอด
คุณคุณไม่เข้าไปดูผมไลฟ์เหรอ คุณไม่อยากได้โค้ดเหรอฮะ
คุณครับผมเข้าไปตอนคุณบอกว่ากำลังจะออกแล้วประมาณแบบ ทุ่มสี่สิบห้าทุ่มห้าสิบประมาณเนี้ย แล้วผมก็แบบว่าอยู่นี่อยู่นี่อะไรอย่างเงี้ยแต่พอดูชื่อเอ้าไม่ใช่ชื่อตัวเองมันเหมือนกับว่า Shopee รหัสเนี้ยเป็นแบบ เป็นชื่อใครไม่รู้งงเหมือนกันเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนึงเออแต่ไม่มีใคร
ยังไง แล้วสรุปสรุปนี่เขาถามกันจริงเขาเชื่อจริงว่าพี่เฟิร์สซื้อปลาจริงหรือเปล่าคะ
ซื้อไปทำไมครับคุณน้อง
ซื้อ
จะซื้อไปทำไม
ซื้อมาเลี้ยงในเครื่องซักผ้าไง
ไม่แต่เนี่ยเมื่อก่อนเป็นนะแบบว่า ตอนที่แบบเด็กๆถ้าไปตลาดแบบตลาดสดอะจะต้องได้ปลากลับมาหนึ่งตัว
เหรอ
เออจะเป็นปลาดุกปลาช่อนอะไรเงี้ย
ซื้อ ทับทิมเหรอ
ไม่เอามาเลี้ยงที่บ้านปลาดุกปลาช่อนปลาทับทิมอะไรเงี้ยเอาหมด
นี่เมื่อกี้ไลฟ์มาผมมี mission มาให้
อืม
พรุ่งนี้คุณไลฟ์ใช่ไหม
ได้แล้ว
ผมมี mission มาให้คุณทำว่าถ้าเกิด คุณ เขาเรียกว่าครบหัวใจที่กดใน
อืม
Shopee อ่ะครบหนึ่งล้านดวงภายในยี่สิบ คุณก็ต้องเดทกับแฟนคลับเป็นเวลาเป็นเวลาตลอดไลฟ์แล้วกัน
นะ คุณ
ต้องเดทกับแฟนคลับ ที่พี่แฟน
ยังไงอะทำยังไง
คุณก็ต้องเรียกแทนตัวเองว่าที่รักของผมไง
อ๋ออ่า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 ได้ได้ได้ ผมรับคำท้าครับผม
สรุป ก้องคะ
ฮะ
ผมบอกว่าสรุปเสียงพี่เฟิร์สหรือเสียงพี่ก้องคะ
เสียงพี่เฟิร์สกล้องครับผม
อ๋อ
อยู่ในห้องอยู่ในห้อง
สรุปคุณรับคำท้าไหมเนี่ย
รับได้เลยยี่สิบนาทีถ้าถึงก็คือจะเรียกทุกคนว่า
ทำไมคุณมั่น
ไอ้ไอ้เต้า
คุณมั่นใจยังเลยอ่ะ
ดอมจิ๋วเราไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
คุณแล้ววันเนี้ยเรา
จริง
เราใจถึงตาม limit เราจะได้ไลฟ์คู่กันนะ
ฮะ
เราอาจจะได้ไลฟ์
ทำอะไรนะ
แล้วพี่พี่แฟนคลับบอกว่าอยากให้เฟิร์สร้องเพลงหน่อยค่ะสักท่อน ขอมานิดนึง
คุณหาเรื่องให้ผมอีกแล้วนะคุณนี่มัน
ไม่ท่อนเดียว
คนคุณนี่มันต้องโดน
ไม่เขาบอกเขาบอกจริงอันนี้อันนี้แบบท้าเขาไปแล้วเฟิร์สช่วยหน่อย
คุณคุณต้องร้องหรือเปล่าคุณร้องหรือผมร้องเอาดี
ผมร้องไปแล้วตอนสองสองล้านหัวใจ แต่
ๆเนี่ย
แต่ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าเขาบอกว่าปกติได้แล้วก็แบบเฟิร์สไปเลยเขาบอก
โหคุณ ร้องเพลงอะไรเอ่ย Happy Birthday to you ได้ไหม
เพลงหัวใจใกล้กันนะ
เอ๊ะมันเริ่มต้นยังไงนะ
เนี่ยเออเขาจริง
อะไรนะ ใช่ไหมมีแต่เธอใช่ไหม มีแต่เธอใช่ไหม
อ่ะ
โอเคก็ได้ก็ได้ร้องกันร้องโถเอ้ยคุณจาคุณเนี่ยท้าไม่บอกผมเลยนะได้เลยได้เลยได้เลย
ใช่
เอาดีๆโดนโดนหลอกวะเนี่ยปั่นวะเนี่ย
แกล้งเล่นโอเคโอเค พี่เฟิร์สเดี๋ยวเออหนูคุณเดี๋ยวเพิ่งต้องร้องหรอกแหมแกล้งเล่นน่ะแล้วคุณไปเหมือนกันแหละ
เอาเหรอนึกว่าท้าจริง
สรุปคุณรับคำท้านะฮะ
เออ
มาดูกันว่า
ได้
ทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเฟิร์สทำหรือเปล่ากับวันนี้ ไปนะฮะ
โอเคบ๊ายบายครับจุ๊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 บ
เดี๋ยวไปอ่าน Shopee X japhachara ต่อนะฮะเจอกันฮะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า